นุ่นวรนุชโพสต์ภาพคู่ต๊อดปิติฉลองครบรอบแต่งงาน สิบสาม ปี แม้เป็นคู่รักที่ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆออกมาอวดแฟนๆสักเท่าไหร่สำหรับนางเอกชื่อดังนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี และสามีนักธุรกิจต๊อดปิติภิรมย์ภักดี แต่ถ้าเป็นวันสำคัญทั้งคู่ก็จะมีภาพชวนให้อิจฉามาให้แฟนๆได้ฟินด้วยเช่นกัน อย่างล่าสุดนุ่นขอโชว์หวานบ้างด้วยการโพสต์ภาพสุดสวีทฉลองวันครบรอบแต่งงาน สิบสาม ปี ที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นหวานว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด Day with you ท่ามกลางเพื่อนดาราและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกับทั้งคู่กันอย่างมากมายค่ะ